สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกมกันนะครับ โอเคครับทุกคนเราเริ่มกันเลยนะครับ โอ้โหเปิดมาก็ใช้สเก็ตเลยนะครับ ก็ทุกคนนะครับที่อยากสร้างรายได้นะครับก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากเกมนี้นะครับ ถ้าใครนะครับที่อยากสร้างรายได้นะครับก็สามารถที่จะทักมาในเพจของผมนะครับแล้วก็มาคุยรายละเอียดก็ได้นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ตอบนะครับก็โอ้โห เอาใหม่ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ตอบนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามีคนเข้ามาเล่นกันเยอะมากนะครับทุกคน ทุกคนครับถ้าผมไลฟ์สดนี้ทุกคนน่าจะ มีเวลามา ดูไหมครับ ถ้ามีเวลาดูคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับผม น่าจะไลฟ์สดด้วยนะครับ แต่ถ้าทุกคนไม่อยากดูก็ ผมจะไม่ไลฟ์สดนะเพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนดูผมก็ไม่อยากไลฟ์สดนะผมรอแต่ทุกคนนะครับ เราสามารถที่จะเล่นเกมแล้วก็หาเงินไปด้วยนะครับเกม สแปร์นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้รายละเอียดนะครับก็สามารถที่จะ เข้าไปในเพจนะฮะ ในเพจของผมนะครับ วุฒิสแก๊สมันนี่ นะครับตามชื่อช่อง YouTube นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้เข้าไป ศึกษาแล้วก็เข้าไป พูดคุยนะครับได้นะครับ ว้าวโอเคครับทุกคน เราสามารถที่จะเก็บเหรียญได้เรื่อยๆนะครับเรา ถ้าเราเก็บเหรียญได้เยอะเราก็ได้ตังค์เยอะนะครับ เพราะว่าเราจะเอาไปแลกเงินนะครับ วิธีการแลกเงินนะครับทุกคนคงรู้ดีแล้วนะครับเพราะว่า มีหลายๆคนที่เข้ามาเล่นกันเยอะมากนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ถ้าเราจะถอนเงินนะครับเราก็ ต้องมีคนนะครับมีคนเป็น เขาเรียกว่าอย่างไงนะเขาเราต้องไปถอนสองคนนะครับทุกคน ถ้าสมมุติว่าผมจะไปถอนผมก็ต้องมี เพื่อนหนึ่งคนนะครับ แล้วก็รวมเป็นสองคนไปถอนเงินนะครับ ถึงจะได้นะครับ แต่ว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ คุ้มแน่นอนครับ เพราะว่าเกมนี้สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันเลยนะครับ ถ้าคนขยันนะครับ ก็สามารถที่จะเล่นได้ทุกวันนะครับเกมที่เราวิ่งนะครับ สามารถที่จะสร้างรายได้นะครับ ได้เยอะนะครับ มีหลายเกมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อนะครับ แล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับเกมที่วิ่งนะครับ แล้วก็ได้เงินนะครับทุกคน มันไม่ได้หมดแค่ซอฟต์แวร์อย่างเดียวนะครับ ก็มี อ่า มีหลายเกมแล้วครับทุกคน หลายเกมเลย นะครับ ก็คลิปนี้นะขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับเข้าไปในเพจของผมนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปให้ทุกคนต่อไปนะครับ เพราะว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการสร้างรายได้นะครับ ถ้าใครว่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะมาดูได้นะครับ กดติดตามเอาไว้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะฮะ แล้วก็ท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ทุกคนครับ